รอยที่เราจุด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 ไว้นี่ก็จะเป็นรอยให้เราเห็นเป็นรูปใบไม้อยู่นะคะ นักเรียนเดินเส้นก่อนนะคะ อันดับแรก จิ้มลงไปตรงไหนก็ได้ นะคะแล้วจับด้ายล่างขึ้นมา จับด้ายล่างขึ้นมาแบบนี้ แล้วเราก็เดินนะคะ เดิน ตามรูปใบไม้ก่อน เดินเส้นก่อนนะคะ เดินตามเส้นเวลาจับสะดึงเอามือกดที่ผ้าลงไปด้วย อย่าให้เขาดุ้ง ถ้าเขาดุ้ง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 มันก็จะ ได้จะขาดง่ายนะคะ เราก็กดเอามือนี้กดพร้อมกับประคองสะดึงนะคะ พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บ กด ชนิดที่ว่ากดแล้วต้องเลื่อนได้นะคะ ไม่ใช่กดเส้นจนจม สะดึงขยับไม่ได้ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ คือกดพอประมาณ นะคะ เราก็เดินตามลายเลยนะคะ เดินเส้นตามลายเลย อย่างนี้เราก็ได้ใบที่หนึ่ง นะคะ จากนั้นเราซอยไหม การซอยไหมก็หมายถึงการเดินข้างในให้เป็นเส้นๆเล็กๆอย่างนี้ ก็โดย จับสะดึงไว้นะคะ ถอยหลังไปแล้วก็ดึงกลับมา ถอยหลังไปแล้วก็ดึงกลับมาจนครบอย่างนี้นะคะนี่เดี๋ยวถ้าเราเหยียบแรงเห็นไหมด้ายมันกระตุกมันก็จะขาด เพราะฉะนั้นตอนที่ฝึกใหม่ๆ นักเรียนจะต้องฝึกการวางเท้า กับการขยับมือกับเท้าให้สัมพันธ์กันนะคะ โดยนักเรียนก็ ซอยไหมนะคะ วิธีซอยไหมก็โดยเดินเข้าหาตัวเราก่อน พอมาสุดตรงกลางนี้นะคะ ลายตรงกลางนี้เราก็หยุดแล้วเราก็ถอยหลังคืนไป แล้วก็ขยับนิดนึงให้เขาอยู่ติดๆกันนะคะ ซอยมาเรื่อยๆให้เต็มลายนะคะ คือถ้าเราทำได้ถี่ๆงานเรามันก็จะสวยนะคะ ก็ให้ชิดๆกันมาไล่มาอย่างนี้เล็กบ้างสั้นบ้าง ยาวบ้างอย่างนี้นะคะ ไล่ไปเรื่อยๆให้เต็มลายนะคะ อยู่บางทีลมพัดไปเกี่ยวตามน็อต ตามสปริงต่างๆ มันก็ทำให้ขาด เวลาเขาตัดต่อวิดีโอเขาก็จะตัดต่อส่วนที่สวยๆให้เราดูนะคะ ตอนที่เขาทำยากลำบากเขาก็จะไม่ถ่ายให้เราดูนะคะ ให้นักเรียนเข้าใจตามนี้นะ นี่พันที่เข็มหนึ่งครั้งเห็นไหมคะเขาก็ไม่ขาดแล้ว เราก็ปรับเอานะคะ ดึงขึ้นดึงลงอย่างนี้ไปให้เต็มลายนะคะ ไปให้เต็มลาย ถ้ามือใหม่พยายามเลี่ยงจุดที่โชว์เยอะๆนะคะ นักเรียนมาทำส่วนท้ายๆก่อนนะคะ ส่วนนี้มันโชว์ ถ้าไม่สวยมันก็พังนะคะ มันก็จะเป็นงานที่โชว์ออกมาไม่สวย ถ้านักเรียนยังไม่มั่นใจ นักเรียนอย่าทำจุดนี้ให้มาทำจุดท้ายๆนะคะ ที่คนมองไม่ค่อยเห็นนะคะ จุดที่โชว์ตัว เราก็ต้องซ่อนไว้ เราก็ต้องให้เนียบนะคะส่วนที่ไม่สวยเราก็ซ่อนไว้ด้านหลังนะคะ อันนี้ก็ทำอย่างนี้นะคะ อันนี้ครูก็ทำมาหลายปีแล้วครูก็เลย สามารถทำไอ้ตรงที่โชว์ได้เลยนะคะ นี่พอได้อย่างนี้ปั๊บ เราก็จะค่อมอันนี้นะคะ ซอยค่อมอันนี้ โดยดันเข่านะคะ ที่เข่าเราจะมีที่ดัน ปักเข็มไปทีก่อนดันออกมานิดนึงนะคะ กะว่ามันค่อมเส้นได้เส้นนี้แล้ว นักเรียนก็ เลื้อยไปเลยนะคะ ตั้งเข่าไว้เราจะเอากว้างแค่นี้ แล้วเราก็หมุนสะดึงเอานะคะ หมุนมือขวาดึงลงล่างนะคะ อย่างนี้นะคะ เขาก็จะเคลื่อนไปอย่างนี้ นี่พอหยุดตรงนี้แล้วปักลง เราต้องการให้ตรงนี้แหลมๆนะคะ เราต้องการให้ปลายใบแหลม ตรงนี้หมุนได้รอบทิศเราก็หมุนเอียงหน่อยนึง แล้วเราก็ไปต่อนะคะ นี่อย่างนี้เห็นไหมคะนี่ เราก็หมุนไปปักไปอย่างนี้เห็นไหมคะ ได้มันเป็นขุยแล้วแสดงว่ามันเตรียมจะขาดแล้ว เราก็ตัดออก นี่นะคะ มาตรงนี้ ตรงนี้ให้เป็นมุมแหลมปักไว้ก่อน ตามมุมนี้ให้แหลมๆถึงจะสวยนะคะ อย่าให้เป็นทู่ๆ เพราะว่ามือใหม่ส่วนมากจะปักทู่ๆ เพราะฉะนั้นเราต้อง ฝึกเอานะคะ งานพวกนี้ ครูก็แค่แนะนำให้ว่าปักแบบนี้แบบนี้ทำแบบนี้แบบนี้ ที่เหลือเป็นเรื่องของนักเรียน นักเรียนต้องฝึกฝนเอาเองนะคะ ชั่วโมงบินเยอะๆมันก็สวย นะคะถ้าไม่ค่อยทำนานๆทำทีมันก็จะไม่ค่อยสวย เหมือนเราขับรถนั่นแหละ ถ้าชั่วโมงการขับของเราเยอะเราก็เชี่ยวชาญมันก็จะสวยนะคะ ถ้าเรา ไม่ค่อยได้ฝึกฝนมันก็สวยน้อยหน่อยนะคะ ถ้าการฝึกฝนนี้มันทำให้มีทักษะว่าเราจะเลี้ยวไปยังไงวางมือยังไงมันถึงจะสวย มันก็จะเป็นของเขาโดยอัตโนมัตินะคะ เราจะรู้ของเราเองรู้การจะกะระยะของเราเองนะคะ นี่เห็นไหมคะ พอมาถึงตรงนี้แล้วครบหนึ่งใบแล้ว ทีนี้เราจะทำตรงไส้ในเขา ตรงแกนนี้เราก็ขึ้นมาก่อน พอขึ้นมาเสร็จ เราก็จะเฉียงไปอย่างนี้นะคะ นักเรียนก็ดันเข่าเล็กน้อย ดันเข่าแล้วก็หมุนสะดึงตามนะคะ หมุนสะดึง นี่หมุนสะดึงตามเลย แล้วก็ ค่อยๆไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ นี่เห็นไหมคะ นี่ปักช้าๆเอานะคะ นี่ก็ได้แล้วหนึ่งใบนะคะ คราวนี้ใบต่อไปคือใบนี้นักเรียนก็เดินเส้นก่อน ขั้นตอนต่อไปนักเรียนเดินเส้นก่อนตรงกลางก่อนนะคะ ตรงไส้ตรงกลางเขาก่อน ที่เรา ทำจุดจุดจุดไว้นะคะ คราวนี้ก็ไปทางนี้ นะคะ ตรงนี้มีหนึ่งหยักนะคะหนึ่งหยัก นี่แล้วก็ไปแหลมตรงนี้เลย เหมือนใบไม้นะคะนี่ ตรงนี้หนึ่งหยัก ตรงนี้หนึ่งหยักเห็นไหมคะ เขาก็จะมาชนกันกับใบแรกพอดี ตามลายที่เรา กิ้งไว้นะคะ ที่เราลอกลายไว้ คราวนี้เราก็จะเดินไหมให้เป็นเส้นๆเหมือนเดิมนะคะทำไปเรื่อยๆ โดยการเอามือเรา ดึงลงมาแล้วก็เอานิ้วโป้งดันกลับนะคะ แต่มือนิ้วชี้เรากดผ้าไว้เพื่อไม่ให้เขาดุ้ง แล้วเอานิ้วโป้งเราดันสะดึง นะคะ ดันสะดึง แล้วข้างบนนี้ก็ ทำมืออย่างนี้ดึงกลับมา แล้วพอจะไปอย่างนี้ก็ดันไปอย่างนี้ ดึงกลับมาแล้วดันมือไปอย่างนี้นะคะ ฝึกเอานะคะ ทุกอย่างอยู่ที่การฝึกฝน นะคะ มันไม่ยากหรอกแต่มันอยู่ที่การฝึกฝน แล้วก็การ กะระยะ เราดึงเบาๆ เราอย่าไปดึงแรงมันก็ขาด แล้วก็ทำให้ฝีจักรมันไม่สม่ำเสมอกัน หมายถึงเหมือนเราเย็บผ้าน่ะ ถ้าเราดึงกระชากแรงเดี๋ยวถี่เดี๋ยวห่างมันก็ไม่สวย เราต้องให้ระยะการวิ่งของเขาเสมอกัน แล้วงานของเราออกมาก็จะสวยนะคะ มันต่างจากงานปักคอมพิวเตอร์ งานปักคอมพิวเตอร์เขาก็วางโปรแกรมไว้ ส่วนมากงานเขาก็จะวิ่งไปตามโปรแกรมนะคะ แต่ความอ่อนหวานเขาจะ สู้งานที่เราประดิษฐ์ด้วยมือไม่ได้ อย่างนี้ถือว่าเป็นงานที่เราประดิษฐ์ด้วยมือนะ พอมันสุดที่เราไปไม่ได้แล้วเราก็หมุนนะคะ หมุน หมุนหาทิศทางใหม่ได้เลยนะคะผ้าสำหรับเสื้อผ้าเด็กๆนักเรียนก็สามารถทำได้เลยนะคะถ้าข้างล่างตึงก็แปลว่าด้ายล่างมันมีปัญหานักเรียนก็ถอดออกมาดูนี่มันหมดนะคะมันหมดมันก็ไปไม่ได้เราก็ต้องไปกอใหม่นะคะได้ธรรมดา คราวนี้ หลังจากที่เราเดินเส้นครบทุกใบแล้วนะคะนี่เดี๋ยวอันนี้สุดท้ายเดี๋ยวทำให้ดูอีกครั้งหนึ่ง เราก็จะมาเจาะตัก รังผึ้งกันนะคะแต่ว่าเดี๋ยวทำลาย ใบนี้ให้เสร็จก่อนนะคะนี่นักเรียนก็ ค่อยๆดันสะดึงมาอย่างนี้นะคะพอถึงมุมเราต้องการให้เขาแหลมๆเราก็ปักตรงนี้ แล้วก็เอียงเข้านะคะ เอานิ้วกดผ้าไว้อย่าให้เขาดุ้ง อย่าแรงถ้าแรงได้มันจะขาด วางเท้าเบาๆนะคะแตะแค่ปลายนิ้ว ให้เขาวิ่งให้ช้าๆที่สุดเท่าที่ทำได้นะเพราะว่านักเรียนมือใหม่วิ่งไวมันได้จะขาดนะคะ อันนี้มันอยู่ที่ การส่งได้ด้วยถ้าเราวิ่งไวมันก็จะได้ขาดทีนี้เราจะเดินตรงไส้ตรงกลางนี้นะคะ นักเรียนก็ย้ำหน่อยแล้วก็เอียงนิดนึงแล้วก็ค่อยๆดันสะดึงมานะคะ ค่อยๆดันเข่าออกไปให้กว้างๆนะคะตรงไหนกว้างก็ดันเข่าไปให้กว้างๆพอจะเลี้ยวลงเราก็ ค่อยๆหบเข่าลง ทีละน้อยทีละน้อยนะคะให้เขา ค่อยๆเลี้ยวลงมาอย่างนี้นะคะ นี่ก็จะแปลว่าเสร็จอันนี้นะคะคราวนี้ตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่เราก็ ซิกแซกไปหน่อยนึงนะคะซิกแซกไปหน่อยนึง จากนั้น ตัดด้ายออก อย่างนี้นะคะ นักเรียนก็ซิกแซกมา นี่มาให้เขามาเชื่อมกันที่ใบนี้นะคะ จากนั้นเราจะเจาะนะคะ ก่อนที่จะเจาะนักเรียนดู ยกสะดึงขึ้นเอาปลายกรรไกรตรงแหลมๆแทงลงไปเลยนะคะแทงให้ทะลุแล้วเราก็ตัดให้ชิด ด้ายที่เราปักนะคะ ตัดให้ชิดเลยนะคะตามลายนะคะ อย่าให้ไปโดนด้ายแดงนะเดี๋ยวมันจะหลุดออก คือให้ชิดๆพอนะคะอาจจะเหลือเศษสีขาวบ้างเล็กน้อยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราสามารถเก็บได้ นะคะนี่ตัดให้เป็นรูอย่างนี้เลยนะคะตัดให้เป็นรูอย่างนี้เลย พอตัดเป็นรูแล้วเดี๋ยวเราจะมาสานรังผึ้งอย่างนี้นะคะ วิธีสาน เดี๋ยวตรวจด้านหลังก่อนเศษด้ายอะไรเราเก็บให้เรียบร้อยก่อนไม่ให้ลุงลุงลังลังนะคะอันนี้ก็จะเป็นสาเหตุหนึ่งทำให้ด้ายล่างมันไปเกี่ยวไปติด บางทีก็ทำให้เราปักยากเราก็ต้องปรับเอาเองส่วนตัวของใครของมันนะ นี่ก็เป็นอันว่าเสร็จหนึ่งรังแล้วนะคะสานรังผึ้ง นี่ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้เห็นไหมคะ เป็นรูรูอย่างนี้นะคะ นี่ คราวนี้เราจะทำไอ้รูใหญ่กว่าเพื่อนนี้นะคะ โดยนักเรียนก็ต้อง เอากรรไกรนะคะตรงแหลมๆเจาะไปเลยตรงกลางก็ได้ แล้วเราก็ตัดขอบนะคะ ตัดทีละน้อยก็ได้อย่าไปตัดกว้างเยอะเดี๋ยวมันยืดนะคะนักเรียนเอาแค่ทีละครึ่งนะคะเราก็สานทีละมุมเอาอ้อมมาเห็นไหมคะก็จะสานมา พอมาหยุดอยู่ตรงนี้ นักเรียนก็เดินหน้ามานิดนึง แล้วคราวนี้เราก็จะเอาสานมามุมนี้นะคะเราจะทำเป็นเหมือนรังผึ้งนะคะ เราก็จะ เดินไปอย่างนี้แล้วก็เดินกลับ3รอบ พอครบ3รอบแล้ว นักเรียนก็หันสะดึงมา หาตัวแล้วก็ค่อมไอ้เส้น3เส้นนี้โดยดันเข่านะคะแล้วก็ค่อยๆสานมาให้เต็ม พอเขาเต็มปุ๊บ ก็จะหยุดอยู่ตรงนี้นะคะคราวนี้ตรงนี้มันกว้างเห็นไหมคะช่องนี้มันกว้างเราก็ต้องถอยหลังมาเกาะตรงนี้เพื่อที่จะดึงมาเกาะตรงนี้นะคะ วิธีทำก็โดยถ้าเกียร์ถอยได้มันชอบขาดนักเรียนก็ใช้เกียร์เดินหน้าเอานะคะหมุนสะดึงหาเอา พอได้ครึ่งทางแล้วหยุดแล้วก็หมุน ให้เข้ามาด้านตรง นะคะเกาะ เอามาเกาะฝั่งนี้ เกาะฝั่งนี้ก่อน นี่ แล้วก็เดินมานะคะนี่เดินมามาเกาะอันนี้แล้วก็ถอยหลัง แล้วก็เดินมาครบ3เส้นพอดีแล้วนักเรียนก็กลับหลังหันมา ให้เขาเดินหน้ามาหาเราก็โดยดันเข่า นะคะ คนไหนที่สนใจมากๆก็จะไม่เบื่อนะคะก็จะดูไปแล้วก็อยากทำถ้าคนไหนที่ ใจไม่พร้อมไม่สนใจงานนี้ก็ผ่านได้นะคะคนไหนสนใจ อยากจะทำเพราะว่ามันเป็นงานอาชีพนะ อย่ามองข้ามนะ เพราะว่าแฟชั่นมันไปไปมามานะคะย้อนยุค ช่วงหนึ่งนิยมมาก แล้วช่วงหนึ่งหายไปแล้วก็กำลังจะกลับมานิยมใหม่ครูก็ถึงเอามาสอนนะคะถ้าเราไม่รู้ว่าเขาจะกลับมาตอนไหนเราก็ไม่กล้าเอามาสอน นี่เรา ดูแล้วเขาเอามาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราก็มาสอนไว้เผื่อนักเรียนสนใจก็ทำไปนะคะ ถ้าด้ายขาดไม่มีปัญหาเราทำใหม่ได้นะคะนักเรียนก็ดูตรงไหนมันรังมันพัง ได้มันขาดตัดทิ้งไปเลยนะคะ เราทำใหม่นะคะ เพื่อให้เขาสวยงามนะคะอันนี้ นี่เราก็จัดใหม่เลย จากนั้นก็เก็บขอบนะคะเก็บขอบไอ้ตรงขาวๆเนี่ยเก็บให้เขาเข้าไปเห็นไหมคะ นี่เขาก็จะเข้าไป นักเรียนก็ตรวจดูได้อันไหนที่มันรุงรังเราก็ตัดทิ้ง นะคะตัดทิ้งบางจุดมันเหมือนได้มันแหว่งแหว่งเราก็เติมได้ เพื่อให้เขางามยิ่งขึ้นนะคะ ให้เขาหนาขึ้นมา แต่ก็อย่าหนาเกินนะหนาพอประมาณ นี่เห็นไหมคะ ก็จะสวยงามยิ่งขึ้นถ้าอันไหนมันห่างไป เราก็เติมมาอีกบล็อกหนึ่งก็ได้เห็นไหมคะเขาก็จะดึงกันไว้ เราจะอนาคตพอเราปักเสร็จหมดแล้วเราจะต้องมาตัดออกตามลายนะคะทีนี้ถ้าเราปักแค่นี้ตัดปุ๊บได้มันจะหลุดนักเรียนก็จะต้อง เก็บริมขอบนะคะอีกรอบหนึ่งริมเล็กๆเลยนะคะ ดันเข่า โดยดันเข่าแล้วก็ปักไปที่เดิมแต่ให้อยู่ริมนะคะ ให้เขาย้ำเล็กๆนะคะเพื่อเป็นการเก็บขอบ เพื่อเวลานักเรียน ตัดมันจะได้ไม่หลุดนะคะเวลานักเรียนตัดมันจะไม่หลุด ก็จะมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตามนี้ด้วยเลยนะคะเก็บขอบเลยเพื่อเวลาเราตัดออกมามันจะได้ไม่หลุดนะคะถ้าเราไม่เก็บขอบมันจะหลุดนะคะ โดยปักเส้นเล็กๆทับไปอีกชั้นหนึ่งว่างั้นเถอะปักเส้นเล็กๆทับขอบไปอีกชั้นหนึ่งตามหยักนี้เลยนะคะ ไปทีละหยักนะคะไปทีละหยัก ต้องเก็บริมทุกครั้งถ้างานส่วนไหนที่เราจะตัด ให้เป็นตามรูปร่างของงานปักเรา เราต้องเก็บขอบไม่งั้นมันตัดไม่ได้นะคะมันจะหลุด อันโชว์จะอยู่ตรงนี้นะคะด้านโชว์อยู่ทางนี้ทีนี้ให้คว่ำด้านใน คว่ำด้านในลงไปอย่างนี้นะคะจะสาธิตวิธีรีด จากนั้นเอาผ้าชุบน้ำหมาดนะคะคลุมลงไป คลุมทับลายลงไปเลยเตารีดไฟร้อน ไอน้ำนะคะ รีดทับตามลายลงไป เพื่อให้ไหมที่เราปักเขายึดตัวกับผ้า แล้วก็จะเรียบและไม่ย่นนะคะมากยิ่งขึ้นนะคะ นี่เราก็จะได้ แบบนี้ เดี๋ยวเราจะไปตัดนะคะเราจะตัดเซาะตามลาย พอตัดออกมาแล้วก็จะเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็สามารถนำไปประกอบกับตัวเสื้อได้เลยไม่ว่าจะเป็นเสื้อตัวหลวมตัวเข้ารูปชุดแสกชุดเดรสได้เลยนะคะนักเรียนก็ต่อหลังตรงนี้นะคะ ที่เหลือเราก็เอาไปเนาติดกับตัวเสื้อแล้วก็เย็บทำสาบคุ้นหลบด้านในได้เลยนะคะนี่ก็เป็นตัวอย่างให้ดูหนึ่งแบบนะคะถ้าใครสนใจก็ลองทำดูนะคะถ้าทำได้ถ้าทำไม่ได้อยากเข้ากลุ่มคอร์สก็ยินดีนะคะทักข้อความเพจได้เลยค่ะ